อยากเป็นสุดยอดนักพูดขั้นเทพไม่ยากเล่มนี้ ที่ผู้เขียนดร.สุทธิชัย ปัญญโรจน์หรือดร.โทนี่จะมาบอกเทคนิควิธีที่จะช่วยลดอาการประหม่าวิตกจริตและไม่มีความมั่นใจของนักพูดหน้าใหม่ เมื่อต้องไปพูดในที่ชุมชนหรือบนเวทีด้วยวิธีง่ายๆกันค่ะอันดับแรกเขาบอกว่าต้องซ้อมพูดบ่อยๆ ค่อยๆฝึกฝนจนคุ้นเคย และควรเตรียมตัวให้พร้อมก่อนขึ้นเวทีทุกครั้ง ซึ่งเขาได้ยกตัวอย่างเรื่องเล่าให้ฟังค่ะว่า ครั้งหนึ่งเคยมีนักข่าวไปสัมภาษณ์ท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชและถามว่าท่านใช้เวลาในการเตรียมการพูดแต่ละครั้งนานเท่าไหร่ ท่านตอบกลับว่าท่านใช้เวลาในการเตรียมการพูดทั้งชีวิตคำพูดนี้ทำให้เราฉุกคิดได้ว่าการเตรียมความพร้อมในการพูดนั้นมีความสำคัญขนาดไหน ดังนั้นการพูดจึงมีความจำเป็นที่ต้องมีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา ถ้าคุณอยากเป็นนักพูดที่ประสบความสำเร็จ ในหนังสือเล่มนี้ยังมีเคล็ดลับอีกมากมายที่ช่วยตอบโจทย์คุณได้เป็นอย่างดี แล้วการเป็นสุดยอดนักพูดขั้นเทพก็จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ